เกิดวันไหนเจอผีบ่อย ใครเซนส์แรงสุด จัดอันดับคนเกิดวันไหน โดนผีหลอกง่าย อยากรู้ไหมครับว่า คนเกิดวันไหนขวัญอ่อน มีโอกาสสัมผัสสิ่งลี้ลับได้ง่ายๆ กว่าคนที่เกิดวันอื่นๆ ถ้าคุณยังไม่ชัวร์ หรือยังไม่เคยเช็คแล้วก็ ตามผมมาดูเลยครับว่า เซนส์ใครแรงที่สุด ในบรรดาคนทั้งเจ็ดวัน ทั้งนี้ทั้งนั้น การจัดอันดับนี้เป็นการทำนายโดยกว้าง โดยดูดวงทั่วไปจากวันเกิด ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ คนขวัญอ่อนอันดับที่เจ็ด คนเกิดวันอาทิตย์ ความขวัญอ่อนกับคนเกิดวันอาทิตย์ เหมือนไม่ได้เกิดมาคู่กันอย่างแท้จริง เพราะคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนจิตใจมั่นคง ไม่ค่อยคิดสระตะ อีกทั้งยังเป็นคนประเภทที่ต้องการพิสูจน์ ให้เห็นอย่างชัดแจ้ง ต่อให้ยืนนิ่งๆ อยู่ในความมืดคนเดียวก็ไม่กลัว คนขวัญที่ คนเกิดวันจันทร์ ว่ากันว่า คนเกิดวันจันทร์นั้นเป็นคนจิตใจแข็ง จิตใจไม่ค่อยอ่อนไหวกับเรื่องใดๆง่ายๆ คนเกิดวันจันทร์จึงไม่ค่อยจะเห็น หรือสัมผัสกับประสบการณ์ลี้ลับ เหมือนอย่างคนอื่นเขาสักเท่าไหร่ แม้หลายๆคนจะหวังความจริง อยากพิสูจน์ให้เห็นชัดก็ตาม คนขวัญอ่อนอันดับที่ห้า คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เป็นคนจิตใจแข็ง มีสติกล้าหาญพอตัว คำว่าขวัญอ่อนไม่อยู่ในพจนานุกรมของเขาเลย เพราะคนเกิดวันศุกร์มักเซตจิตให้เป็นกลาง อยู่ในสภาวะปกติได้เสมอ จึงมีความใจสู้ต่อสิ่งที่เข้ามากระทบใจ ส่วนใหญ่อยากเจอแต่ไม่เคยเจอ คนขวัญอ่อนอันดับที่สี่ คนเกิดวันพฤหัสบดี พูดถึงเรื่องประสาทสัมผัส รวมถึงการรับรู้เรื่องราวของสัมผัสที่หกแล้ว คนเกิดวันพฤหัสบดีก็ไม่น้อยหน้า และหลายคนสามารถสัมผัสพลังงานลบได้ แม้จิตไม่ค่อยแข็ง ขวัญอ่อน อาจบอกไม่ได้อย่างแน่ชัด หรือเห็นแจ่มแจ้ง แต่ก็พอเดาได้ว่า เป็นพลังงานของสิ่งใด และหลายคนถูกเรียกในความฝัน ไล่ล่าแค่ไหนก็ไม่ไป ต้องทำบุญแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลให้เท่านั้น จึงจะโบกมือลา คนขวัญอ่อนอันดับที่สาม คนเกิดวันพุธ ขึ้นชื่อลือชามาหลายสำนักเลยทีเดียวว่า คนเกิดวันพุธ ทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นคนเซนส์แรง มักเห็นทางหางตา เห็นเงานู่นเงานี่ ผ่านตาอยู่บ่อยๆ และหลายคนแม้ไม่อยากเห็นก็ยังได้เห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ชอบตั้ง status ให้ตัวเองว่าเป็นคนขี้กลัว ขวัญอ่อน ยิ่งมีสิทธิ์เจอ ส่วนคนที่ไม่เจอ ก็ยังมีประสบการณ์ลางสังหรณ์บางอย่างที่แม่นยำ อย่างเช่นตากระตุกปุ๊บ รู้เลยว่ามีเรื่องแน่ๆ คนขวัญอ่อนอันดับที่สอง คนเกิดวันอังคาร ถ้าเทียบระดับความคมชัด ในการมองเห็นกับคนเกิดวันเสาร์แล้ว คนเกิดวันอังคาร เรียกได้ว่าอยู่ในระดับเบบี้ ส่วนใหญ่แล้วจะมาแบบในนิมิต มาแบบโปเชะในภาพความฝัน หรือไม่ก็ได้ยินเสียง ได้กลิ่นลอยมามากกว่า ใครบอกไว้ว่า คนเกิดวันอังคารเป็นคนใจสู้ ขอให้เปลี่ยนใจใหม่ เพราะที่จริงแล้ว คนเกิดวันอังคารหลายๆคน ขี้กลัวเหลือหลาย พยายามจะใจสู้แล้ว แต่ความขวัญอ่อนสู้กลับ คนขวัญอ่อนอันดับที่หนึ่ง คือคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ส่วนใหญ่เป็นคนเซนส์แรง และหลายคนเจอแบบ สาม ดี มีทั้งรูป เสียง และสัมผัส มาให้เห็นกันชัดๆใกล้ๆ ยิ่งกว่าได้บัตรคอนเสิร์ตแถวหน้า กระทั่งคนเกิดวันเสาร์ที่ชีวิตนี้ไม่เคยสัมผัสประสบการณ์ขนหัวลุกจริงจัง ก็ยังมีเหตุให้ต้องเผชิญเรื่องว้าวซ่ามาโดยตลอด บางก็รอดตายมาอย่างไม่น่าเชื่อ บางก็รู้เรื่องที่ต้องระวังล่วงหน้า อารมณ์ว่าขวัญอ่อน จิตอ่อน มีสิทธิ์เห็นผีบ่อยครั้ง เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง